ผัดแบบซดน้ำ ใส่น้ำล้างครกนำ สูตรลับครับ ใส่กะเพราหมูสับครับมื้อนี้ เปิดไฟ กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับครับ ใส่หมูหอมๆ ผัดหมูใส่พริกหอมๆ ผัดแบบซดน้ำ ใส่น้ำล้างครกนำ สูตรลับครับ ใส่ลงไป ผงปรุงรส ใส่ลงไปนิดนึง น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป ซอสฝาเขียวใส่ลงไป โอเค ผัดกะเพราแบบซดน้ำ ใบกะเพราใส่ลงไป ก็ดูใกล้ๆ หน้าตา ปิดไฟแล้ว ใส่ใบกะเพราหอมๆ ปิดฝาไว้ครับ